สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Garry's Mod นะครับผม อ่า วันนี้ผมจะมาเล่น เกมกัน <laughs> ทำไมวะเนี่ย
คง
ตอนแรกก็อะไร
เอากี่คน
เอาสอง เอาห้า เอาสี่คน
ไม่มีมีเก้าคน
ไม่เอาเก้าคน เอา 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 เอาแปดคนเก้าคนก็ได้อะ แต่ทีม
สามคนมีกันเหรอเล่น
<laughs> กวนเนาะ เดี๋ยวพี่ขอพูดก่อน
คงยี่สิบสามคงสามคง
อ่าถ้าคุณ <laughs> สองคนเนาะ
แบบนึงต้องไล่สี่คง
เอาดีดีดีมาดีมาดีสี่คนไม่เอาพี่อะ
แต่ละเชิญไม่มีใครจบ ไม่เชิญไม่มีสองคน
ไม่เป็นไร เอาได้หมดแหละ เอาได้หมดแหละ เอามาเหอะ อ่า ตอนแรกนะ ถ้าเราอยากเล่นนะ
มาเลย
เออ ครับ สักครู่ครับ ตอนแรกนะ ถ้าคุณอยากเล่นนะ ต้องกด อ่า ค้นหาห้องนี้ฮะ แล้วก็เลือกฮะ เราอยากเล่นในโหมดของป๊อปฮันนะ เลือกอันนี้ครับผม อ๋อ
เออข้าอยากเล่นโหมดแคโรลิสข้าวบงสุดเลยครับ
นี่ครับ ตัวทีสีแดงๆนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้นะฮะ นี่ จิ้มไป
ข้าอยากเล่นโหมดฆาตกรก็สีฟ้า เอ็ม ยู อาร์
ครับผม นั้นผม
มีเซเวอร์ก็รูปซอมบี้
ครับผม ผมขอไปนี่ก่อนแล้วกัน อ่า
แคลรี่มอสเลชีก็แคลรี่มอสเลชี
กด ครับผม
แซมบอก็รูปของ
อันนี้นะ มีห้องหลากหลายมากมายให้เราเลือกนะครับผม
ใช่ครับต้นก็พูดครับพี่ผมพูดเอง
ไอ้สัส <laughs> เราจะไม่มีความอยากอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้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 
เลือกห้องยัง เลือกห้องยัง
ยังห้องหาย
เดี๋ยวผมเลือกห้องบ้างดีกว่า เอาห้องไหนดีวะ
ตามผมมาเลยพี่
ห้องนี้มีหนึ่งคนเว้ย เอาห้องคนน้อยๆ
ห้องนี้มีสองคน
เอาสิ สองคนก็เอา
มา
เดี๋ยว โอเค กลับ เอาเขา เอา เข้าร่วมนะครับผม นี่คือการเข้าร่วมเพื่อนนะฮะ คนบางคน ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะในคลิป ผมไม่แน่ใจ ก็ต้องขออภัยจริงๆ
อยู่เรา
ไม่รู้สิ ก็พี่อัดในเกม แล้วทุกท่านอาจจะเห็นมีอะไรโผล่ตรงนี้นะครับผม เนื่องจากผมซื้อมาทดลองใช้ฮะ ก็เลยยังไม่ได้ มันก็เลยจะมีอย่างนั้นอยู่ ก็ต้องขออภัยเนาะ โอเคครับผม งั้นผมขอตัด
ผมพูดแล้วพี่ผมจะพูดว่า
พูดอะไร
เท่านั้น
ฮะ
ผมจะพูดคำว่า อือ
อือ
นะ
อือ จบนะครับผม นั้นก็ขอตัดคลิปสักครู่ครับ สวัสดีจ้า อันนี้ อ่า มาแล้วนะฮะ ในเซิร์ฟเซิร์ฟนี้นะฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวไปต่อเขามานะฮะ โอ้โห โห แรงสูงฮะ มึง <laughs> ชนกูหน่อยเดียวตัวเองปิวเลยเว้ย เออ ลืม อ๋อ เอาปืนนี้แล้วกัน ผมหาคนอยู่ อยู่ไหนวะ นี่เป็นตะกร้า
พี่
อะไรอะไร
เซิร์ฟมีคงมีคงลงเยอะอะ
ฮะ อะไรนะ
เซิร์ฟเนี่ย
มี
เจ้าของเซิร์ฟอะลงเหมาะเยอะเกิน
คือเจ้าของเซิร์ฟเนี่ยนะ จะบอกอะไรให้เว้ย
เหมาะเยอะเกิน
เขาเล่นลง ลงแบบตัวเบาด้วยเว้ย ฮันเตอร์แม่งตัวเบา แม่งโดดอย่างสูงเลย ไอ้ตัวแบบ แบบอยู่บนอากาศนะคุณผู้ชมฮะ ฮ่อฮ่อ อย่างก็อยู่อวกาศเลย สนุกว่ะ ไม่ ไม่ต้องหาแล้วเนี่ย เล่นอวกาศ ทำไมผมเห็นตัวอะไรแปลกๆมันเดินไปวะ วะ
That is a big log. Please.
คือเมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรสีเขียวๆอะ อะไรวะ เฮ้ย เพื่อนเรานี่หว่า ใช่ เพื่อนเราแม่งดูผิด
Come back
อ่าผมกำลังจะเข้าได้เข้าเซิร์ฟแล้ว
เอ่อ
ผมไปยิงเพื่อนนะ ผมขอโทษ
on the bus bus
เมื่อกี้ไปยิง ไปยิงเพื่อนด้วยกัน
bus
เดี๋ยวหา หาตัวก่อน หายากนะเนี่ยต่อ
อะไรอะ
ของเซิร์ฟไม่โยนลง
ค่ะค่ะ
เยอะแบบ
อินค่ะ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 
ไม่เข้าใจครับ
Hush.
เฮ้ยคนไทยเหรอ
ครับผมคนไทยครับ
Miss Hush.
เออเออในรถในรถในรถเว้ย
ในรถมีอะไรฮะ
ในรถอะในรถข้างนอกอะผมว่าแม่งในรถข้างนอกแน่เลย
ครับครับ เดี๋ยวจะลองไปดู โอติด
เออมันเดี๋ยวผมหา
อ้าว อ๋อ
อ่าพี่ผมจะโหลดเสร็จแล้วนะ
อ๋อ โอ้โห แม่งสูงเอาจริงๆ หาไม่เจอครับพี่นะ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ
อ่าผมเข้าเซิร์ฟได้แล้วพี่
ไหนไหนดูดิ ไอ ไอตัวซ่อนอยู่ไหนต่อ
แป๊บนึงผมยังกำลังเข้าเซิร์ฟหมายถึงผมกำลังเข้าเซิร์ฟได้แล้ว มาเดี๋ยวผมมาบอดแล้วพี่
ผมหาไม่เจอครับ
เดี๋ยวผมต้องหาพี่ให้เจอก่อน
โอเคนี่ไหนวะ
พี่สีอะไร
สี สี พี่ตอนนี้พี่อยู่สีฟ้า
โอเคพี่เดี๋ยวผมบอกให้อยู่ไหน
อยู่ไหนฮะ
ห้องน้ำพี่
ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงครับ ห้องน้ำหญิงก่อนเลยแล้วกัน ไม่ใช่ว่ะ
กระดาผมพี่อยู่ห้องน้ำแหละ
แม่ง ห้องน้ำ
กระดาบงอ่ะเออละวิ่งมาแล้ววิ่งไปข้างนอกแล้ว
ตายฮะ ตายแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โห มาบาซูก้า
ตายแล้วเห็นเปล่าพี่
เห็นแล้ว
ผมมาพี่
<laughs> กูบอกไปซ่อนแป๊บ
เดี๋ยวผมเก็บบาซูก้ายิงให้ดูพี่
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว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  มีของอะไรให้ซ่อนบ้างวะ
หลายอย่างผมบอกเลย
เหม็นแป๊บ
โอ้ซื้อปืนได้ด้วยพี่
<laughs> พี่เป็นขวดน้ำแป๊บ
พี่
ว่ะ
พี่กด เอฟ สี่ ดูของที่เราอยากซื้อได้
จริงดิ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ
เก็บตังค์ก่อนนะ
มีเก็บตังค์ด้วยเหรอ
พี่อ้อเริ่มแล้ว
มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ย มีคนมาเว้ย ขวดน้ำ ขวดน้ำ เสียง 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 เฮ้ย จะเอาขวดน้ำ เฮ้ย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เออ ขอโทษครับ อ่า ไปครับผม ยังไม่มีใครมา อยู่เฉยๆไปก่อน โอ้ยิงทีเดียวตาย
เฮ้ยลอยได้โคตรสูงเลยว่ะ
เป็นไงล่ะ สุดอากาศ เขาเรียกสุดอากาศ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีตัวอะไรมา ได้ยินเสียง <laughs> ต่อค่าเฉย ตายแล้วเหรอฮะ
ยังครับยังผมยังไม่ตาย
ผมเจอตัวหนึ่งครับผม สองตัวนะฮะ โอ้ยกำลังเดินหา
ผมอยู่ในห้องน้ำ
ผมอยู่ใน ไม่บอกดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ทำเฮ้ย เออผมเจอสองคนฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผมตายครับ
ตาย
<laughs>
ผมเองพี่
จำละ
ฮะ
อยู่ไหนพี่สองตัว
อืม อ๋อเฮ้ย ผมดูเถอะ อ่า โห เขาช็อตได้แนบเนียนมาก
ไม่ผมเจอเลยเนี่ยฮะ
มีใครรอดมั่งไหมเนี่ย อ๋อ
อ่าก็ไม่ใช่ยากนะผมอะ
อ่ะ
พี่พี่คงพุ่มไม้อยู่ไหนอะบอกผมหน่อยบอกผมหน่อย
ไม่บอก คุณเทพมากครับ <laughs> ไม่มีใครมาเลยเนี่ย <laughs> มีการโดดให้ดูด้วย <laughs> โดดโชว์เลยครับผมอ่า
โอ้โหเหี้ย
ระวัง ระวังมันหล่นนะฮะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีคนมา
อยู่ไหนวะ
เออ
เอ๊ะ
hunter อยู่ไหนวะต่อ hunter อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
นี่ใครเนี่ยมึงต่อใช่ไหม <laughs> กูเห็นมึงอะอ๋ออ๋อ
โอ้โหเหลือสองคนเลย
ถูกต้องครับโอ้ดำดำดำจริงเฉยตุ๊กตาใครเนี่ย <laughs> มันมีมอนนี้ด้วยโหตุ๊กตาน่ารักจึงเบยทุยคุณต่ออยู่ไหนเอ่ยนี่เห็นคุณต่อละคุณต่อกำลังเดินไหมผมต่อเดินไปฮะขึ้นตามเพื่อนใช่ไหมฮะโดดสิฮะโดดอีกฮะโดดอีกรอบนึงฮะจะขึ้นได้ไม่โดนนะผมเขาอยู่กับคุณกระต่ายฮะคุณกระต่ายไม่ลึกโตะวาบอืมทำไมฮะผมอ๋อป๊อป hunter อยู่ห้องโถงหมดเลยนะฮะตอนนี้ hunter อยู่ข้างหน้าร้านแล้วฮะ
พี่ผมจะมาถาม
ว่า
มันอยู่ไหนกันบ้างมาผมมาผมตายแล้ว
ไม่แน่ใจตายแล้วจะไม่บอกใคร
ตายแล้วก็แอบดูชื่อดิ
โดดมันขึ้นไม่ได้ว่ะผมจะขึ้นไปทางนี้ฮะ
อยู่ห้องไหนอะพี่
อะไรนะฮะ เฮ้ยอยากรู้เหรออยากรู้ใช่ไหมไม่บอกใครนะเขาอยู่ห้องน้ำเว้ย
ห้องห้องไหนอะ
ห้องน้ำ
ชายหรือหญิง
โอ้ยไม่บอกอันนี้บอกบอกคำเดียวว่าห้องน้ำน้องน้องบินไปก็เจอ
แล้ว โอ้โห
รอให้หมดเวลารอให้หมดเวลาไปเลย <laughs>
อยู่ห้องน้ำคนหนึ่งเหรอพี่
ชิบหายแล้ว
แล้วก็อยู่ในห้องห้องคอมอ่ะห้องคอมเยอะๆอะรกๆอ่ะอยู่ในห้องน้ำ
ห้องคอม
เอ้าเขาหายไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวนะจะบอกนะว่านี่
อ๋อ ฮะอันนี้ตอนนี้เขาคุณคุณที่อยู่ห้องน้ำเขาเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่เล็กน้อยนะฮะแต่ก็ยังอยู่ที่เดิมแหละ
พี่เขาอยู่ไหนเวลาหมดละ
อ่าอยู่ที่ห้องน้ำนะผมห้องน้ำชายครับผมแล้วก็อยู่อยู่ในห้องห้องผู้ชายห้องหนึ่งครับผมแล้วอยู่ห้องห้อง
ห้องไหนอะ โอ้โหเป็นครัวเลยเหรอ
ใช่ครับและอีกท่านหนึ่งนะฮะเขาเป็นอ๋อ
ไม่สงอะผมเป็นฮังเกอร์แล้ว
ไม่มีใครหาเจอเลย
ไอ้ผมเป็นป๊อปแล้ว
เก่งครับเก่งครับมีมีมีคนไทยเว้ยมีคนไทย
เออ ไม่มีใครหาเจอมั่งอ่ะ
ก็ใคร
<laughs>
บอกเขาดิมีคนใครด้วย
ไม่บอกเว้ย <laughs> ล้อเล่น ท่านผู้ชมอาจจะไม่ยินหรือได้ยินผมไม่แน่ใจ น่าได้ยินแหละ ว่าปะ
ได้ยินอยู่แล้ว
ไม่รู้สิ พี่ไม่ได้เปิดแบบสุดๆอ่ะ พี่เปิดแค่ให้ตัวเองได้ยินอะไรประมาณนั้น ว้าบ โดดเล่นก่อน เฮ้ย มันมีของในตำนานอยู่ด้วยนี่ว่ะ <laughs> ไม่ตำนานละอันเนี้ย ว้าว ต่ออยู่ไหนอ่ะ นายอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
บอกเราหน่อยสิ ต่อ
อยากตายวะโอ้หาไม่เจออย่างนี้
เอ้ยพี่คนไทยตายแล้วหนึ่งคน
ไปช่วยหาไป
อ้าว ทำไมถึงตายล่ะครับ
มั่ว
เอ่อข้ามตายอ่ะ
ฆ่าตัวตายทำไมครับเนี่ย คุณต่ออยู่ไหนอ่ะ ผมหาไม่เจอ
ถ้าผมบอกพี่ก็มาหาผมดิ
ก็พี่จะไปหาท่านไง
โอ้ได้ยินเสียงแบบคุณนึกว่ามีคนมา
นอก อ๋อ พี่ว่าต่ออยู่แถวนี้ ห้องนี้ปะวะ เปิดประตูนิดนึง นั่นไงเจอใครหนึ่งคน <laughs> ตายปะวะ
พี่
<laughs> ใครวะ
พี่บอกให้กลัวกลัวเดี๋ยวผมบอกให้พี่
เอาเมื่อกี้ต่อ
เออ
<laughs> เห็น เห็นเปิด
นอกพี่
ข้างนอกนะ เราจะไปข้างนอกกัน
หลังคารถอ่ะ
หลังคารถด้วย หลังคารถ
ไม่หลังคามันอยู่ในห้องห้องห้องกระจกที่มีกระจกหลายๆทางอ่ะ
อุ้ย อุ้ย บัง ประตูกระจกบัง
บอกแค่นี้แหละบอกแล้ว
โอเคครับผม เดี๋ยวขออีก ขออีก ขออีก ขออีก
บอกเลยมีเก้าอี้เยอะ
เก้าอี้เยอะๆ ห้องนี้แน่นอน เก้าอี้เยอะในห้องนี้ห้องเดียว
<laughs> เออแน่ใจเหรอพี่ยิงระเบิดแล้วไม่มีนะ ก็มีเยอะมีสองที่พี่
สองที่ด้วย
ข้างบนอ่ะ
สองที่ด้วย ฮ่อ ข้างบนนี่น่าสนใจฮะผม
คิดว่าจะหาเจอ เนียงโคตรเลยไม่เนียงเลย
โอ๊ย
ไม่บอกเราอยู่ไหนบอก
ติด ผมขึ้นทำบันไดก็ได้ ผมติด ผมไม่ขึ้นปีนขึ้นละ
เนียงเลยผมเนี่ย
เนียนมากใช่ไหม อยู่ไหนวะ
ที่และข้างหลัง
ทำไม
เก้าอี้เกิน
เก้าอี้เกินปะวะ
ที่มีแก้วอ่ะข้างหลังอ่ะ
ฮะ
ที่มีตู้กดน้ำอ่ะเออ
ตู้กดน้ำ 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 มีแค่แถวนี้เท่านั้น
พี่ไม่รู้อ่ะมันโคตรเนียงเลยว่ะ
เนียนยังไงวะ
ลองดู
ตู้
ผู้หญิง พี่ผู้หญิงตู้อะ
ตู้กดน้ำ
พี่ผู้หญิงตู้นะ
ไม่ใช่
มันเงียบมากพี่
มันอยู่ไหนวะ
ก็บอกแล้วเมื่อกี้
อยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบน เออ ลืมไปนะพูดภาษาอังกฤษนี่หว่า
บอกว่ามันเงียบมาก
เนียนเกิน
เป็นคนละคนอังกฤษครับฟังรู้เรื่อง
อ๋อ ผมลืมเลยอะ
พี่เมื่อกี้ผมไม่จะบอก มันกระโดดลงไปข้างล่างแล้ว
ยัง เฮ้ย ข้างล่าง อยู่ไหนวะ
แช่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 
อยู่ตรง
บดบด on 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 แช่แช่
เขาบอกเขา เขาบอกข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างตรงเก้าอี้ ข้างล่างเก้าอี้
ข้างล่าง
แช่แช่
มันกระโดดลงไปข้างล่างโอ้พี่มันวิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้ว
ห้องน้ำฮะ ห้องน้ำ
แช่ on on
ห้องน้ำ
come on come on
ห้องน้ำชายนะพี่
ใช่ ใช่
Hello
ห้องสองห้องสอง
แช่ ไอ้ fuck you man ไอ้ควาย
ห้องสอง
โอ้ยมึงฟังรู้เรื่องกันไม่เลยเด้อแต่ตัว
มันวิ่งไปแล้วพี่
วิ่งอยู่ไหนวะ
ห้องสาม
ห้องสาม มึงวิ่งเข้าข้ามห้องได้ไง ต่อโกหกพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่เชื่อด้วยเหรอ
<laughs> โดนหลอกเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม
อยู่ห้องล่างข้างล่าง พี่ผมเชื่อเลยนะพี่อยู่ข้างบน
<laughs> ดูมันเล่นนะ
ที่จริงอ่ะตอนที่ผมบอกกระโดดมันยังไม่กระโดดมันอยู่ข้างบนเหมือนเดิมพี่
อ้าว คุณต่อแกล้งผมใช่ไหม
ข้างบนพี่ เอางี้มึงลงไปจริงแล้วพี่
มันลงพี่เมียก็เห็นเลย
เมื่อกี้กระโดดลงไปข้างหลัง พี่ผมไม่จะบอกพี่กระโดดไปข้างหน้าเลยเห็นเก้าอี้ตัวเดียวปะ ข้างหลังอะ
หลังหลัง
เก้าอี้ตัวเดียวพี่เห็นปะพี่ไปแล้ว พี่พี่เชื่อผมด้วย
เราแพ้เหรอ
พี่อะแพ้ผมทีมผมอะชนะ
เฮ้ย ช่างมันนะ นี่คือการกินเกรียนนะฮะ <laughs> เกรียน ความสุขผม
ดูนะครับเขาโง่มากเขาเชื่อความคำพูดของผมด้วย
อย่าซ้ำเติมผมสิ
บอกนะครับผมเลยหลอกเขาไป
<sighs> ครับ โอเคครับ ไม่มีการบอกครับ ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับ
หลอกเขาไปแบบอะไรวะ
โอเคครับ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคฮะ ก็แบบนี้ก็เกรียนเล็กน้อยเนาะ
ไม่ได้ว่า แต่ป้ายได้ว่าเป็นอะไร
โอเคครับ
ใช่ปะ
โอเคครับ ได้ครับ ใบ้ได้เป็นไรใช่ไหมฮะ โอเคครับผม แต่ไม่บอกสถานที่ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคครับผม งั้น เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บ อาจจะเข้าเซิร์ฟนาน สักครู่ครับ
ว่าเสร็จเสร็จแล้วพี่
เจ็ดแล้วเหรอ แล้วไม่เอา เดี๋ยวพี่มันยาว พี่กลัวมันยาว นั้นก็สักครู่ครับ